จะอวยอะไรขนาดนั้น มันก็แค่ไก่ทอดทั่วไปหรือเปล่าถามจริง นี่ไปลองไก่ทอดเปิดใหม่ที่บรรทัดทองมาร้านฮาโลยอยู่ตรงจุฬาซอย 16 อันเนี้ยจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ ทอดใหม่ๆตรงหน้าร้าน มีครบทุกส่วนขาดแค่เครื่องใน อันเนี้ยพูดแบบไม่ได้อวยนะ จากที่ลองกินน่ะตัวไก่มีความฉ่ำมากเครื่องหมักคือแทรกเข้าไปในเนื้อถึงกระดูกเลย มีรสชาติเค็มๆนัวๆคือฉ่ำจุยซี่มาก เขาจะให้กินคู่กับหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้ม ก่อนจะกินแนะนำให้ลอกหนังไก่ก่อนนะ คือมันฟินมาก มันกรอบและฉ่ำในปากโคตรดี นี่แหละไก่ทอดหาดใหญ่ที่ถูกต้อง เนื้ออกยังมีความฉ่ำมาดูแล้วกัน ที่ว้าวสุดๆเนี่ยจะเป็นน่องไก่กินเข้าไปแล้วมันจุยซี่ในปากเลยอะกล้าพูดว่าอร่อยมากๆ แบบไม่ได้อวย กินคู่กับน้ำจิ้มก็จะมีความเข้มข้นขึ้น เปรี้ยวๆหวานๆโรยด้วยหอมเจียวโคตรอร่อย ปีกบนไก่แล้วว่ามันแห้งไปนิดนึงเพราะว่ามันตัวเล็กไง ทอดความฉ่ำมันก็ออกไป คือรสชาติอะยังอร่อยเหมือนเดิม อันเนี้ยจะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูคือมันนุ่มมากไม่ได้อวยนะ แค่เอาไปหยำรวมกับหอมเจียวนะมันกลมกล่อมเค็มนัวหอมมาก ถ้าใครอยากกินแบบครบจบเขาก็มีแรปไก่ทอดหาดใหญ่ด้วย ข้างในเนี่ยจะรวมไก่ทอดหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มไก่โปะด้วยข้าวเหนียวแบบฉ่ำๆบอกเลยว่าอันเนี้ยมันนุ่มมาก เข้ากันสุดๆ อร่อยจริง อันเนี้ยทำไก่ได้ฉ่ำมากเอาไป 10 เต็ม 10 กรอบฉ่ำจุยซี่ไปลอง